มุกดา สุวรรณชาติ ถอดถอนจากตำแหน่งทำไม่ยาก ถอดจากใจคนลำบากกว่าหลายเท่าตอนจบ คอลัมน์หลักศิลากลางน้ำเชี่ยว มติชนสุดสัปดาห์ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บทความที่นี้นำมาจากเว็บไซต์มติชนออนไลน์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดทำและเผยแพร่ โดยทีมงาน ebook Can Talk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาท เพื่อไทยเลือกแนวทาง เลือกตั้งเข้าสู่รัฐสภาอย่างเดียว ในขณะที่กลุ่มกปปสไม่มีทางถอยอีกแล้ว โทษของคดีต่างๆที่จะได้รับถ้าพ่ายแพ้คือติดคุกระยะยาว ดังนั้นจึงอาจตัดสินใจทำอะไรก็ได้ทั้งสิ้น ฝากฝั่งรัฐบาลกลับใช้วิธีนิ่ง นปชก็ไม่ขยับ กลัวเข้าทางมือที่สาม หวังว่าจะคลี่คลายไปสู่การเลือกตั้ง พอดูแล้วการปิดกรุงเทพทำให้การสนับสนุนกปปสลดลงอย่างมาก แต่การปิดกรุงเทพที่ทำแล้วยังยังชิงอำนาจรัฐไม่ได้เหมือนกกปส เทกระเป๋าซ้ายไปจนหมด จึงต้องพลิกเกมไปหาชายตุลาการภิวัตน์ ชายทั้งปปชศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้กระเป๋าขวาก็เทหมดเช่นกัน แต่ฝ่ายรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยช่างยึดมั่นแนวทางรัฐสภาเหนียวแน่นจริงๆยังฝันว่าจะได้เลือกตั้งทดแทนอีกครั้ง วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการหารือระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กับรัฐบาล ในประเด็นกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ กกต.ได้เสนอกรอบวันเลือกตั้งสามวันได้แก่ ยี่สิบ กรกฎาคม สิบเจ็ด สิงหาคม และ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สรุปว่า ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นวันที่เหมาะสมที่สุด แต่กกต.จะจัดเลือกตั้งก็ต่อเมื่อสถานการณ์อยู่ในสภาวะที่สงบแล้ว แต่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ความเป็นคณะรัฐมนตรี ให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สิ้นสุดลงเฉพาะตัว รวมทั้งความเป็นรัฐมนตรีของคณะรัฐมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี ก็จะต้องสิ้นสุดเฉพาะตัวลงด้วยเช่นกันมีเก้าคน สำหรับคำร้องที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลางนั้นศาลไม่รับไว้พิจารณา แม้นายกยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งแล้วแต่ยังเหลืออยู่ในครม.ตั้ง ยี่สิบหก คน จึงยังไม่เกิดสุญญากาศอยู่ดี วันที่ เจ็ด พฤษภาคมคณะรัฐมนตรีที่ประชุมครม.นัดพิเศษมีมติให้นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ดำรงตำแหน่งรักษาการปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีรักษาการ ส่วนการเลือกตั้ง ยี่สิบ กรกฎาคม นางสาวยิ่งลักษณ์ยังมีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้ง แผนขั้นที่สี่บีบให้ตั้งนายกด้วยวิธีพิเศษ หลังศาลตัดสินก็มีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของกปปสในวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด วันนั้นมีการนัดหมายเตรียมการที่จะปฏิบัติการครั้งสำคัญจริงๆ จะมีการเคลื่อนม็อบไปคุมสถานีโทรทัศน์ต่างๆเช่น ไทยทีวีซีช่องสาม ททบห้า ช่องเจ็ดสีโมเดิร์นไนน์ทีวีและ เอ็น บี ที เมื่อถึงเวลาคาดว่าจะได้ออกประกาศ ส่วนนปชก็นัดชุมนุมใหญ่ที่ถนนอักษะเพื่อต่อต้านการตั้งนายกด้วยวิธีพิเศษ สถานที่ชุมนุมห่างกันพอสมควร เพราะไม่อยากให้มีการกระทบกระทั่งกัน แต่สถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ แผนวันที่เก้าของกปปสคือต้องระดมมวลชนมาให้มากที่สุดแม้ไม่มากเหมือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ก็ควรจะมีเต็มถนนพอสมควร แต่มวลชนของฝ่ายกปปสมาเต็มถนนและในวันที่สิบมวลชนเสื้อแดงของนปชก็มาชุมนุม จะสามารถสร้างข่าวออกใหญ่ไป ออกไปใหญ่โต ทหารอาจจะออกมาหนุน แต่เมื่อถึงวันจริง มวลชนกปปสซึ่งมีการเตรียมการขยายเวทีจากสวนลุมพินีผ่านราชดำริมาถึงราชประสงค์ กลับมีเพียงค้าประจำน้อยนิด ถนนว่างเปล่า จอภาพโปรเจคเตอร์ที่วางอยู่กลางถนนราชประสงค์มีคนนั่งดูอยู่เพียงสองคน ผู้จะสนับสนุนมองแล้วก็ส่ายหน้า ม็อบของเสื้อแดงที่ถนนอักษะแม้ไม่มากที่สุดอย่างที่คุยแต่มีมากกว่ากปปสเยอะ การบุกเข้าไปในพื้นที่สถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆและการเข้าไปใช้อาคารในทำเนียบรัฐบาลของกลุ่มกปปส จึงเป็นการลงทุนฟรี และมีผลเป็นลบ ภาพที่กาดกปปสทำร้ายนักเรียนการบินที่ขับรถมาติดด่านอยู่บนทางด่วนดอนเมืองโทเว ทำร้ายนายทหารยศพันเอก ภาพของคนส่งน้ำแข็งที่ถูกแทง เหล่านี้เป็นข้อสรุปได้ว่ากลุ่มกปปสไม่สามารถควบคุมกำลังของตนเองได้ แม้ขณะนี้ยังมีไม่มากนัก ถ้าหากมีต้องดูแลกำลังมากกว่านี้หรือต้องดูแลกองทหาร บ้านเมืองต้องลุกเป็นไฟแน่ๆจึงต้องมีการเดินขบวนวนเวียนไปมาหลายวันต้องรับบริจาคและเชิญชวน แต่ขบวนไม่ใหญ่ขึ้น ดูเหมือนทางออกตันแล้วเพราะข้อเรียกร้องจากการต่อต้านพรบนิรโทษกรรมจนยุบสภา ต่อต้านการเลือกตั้งจนล้มไล่นายกจนผ่านไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญแต่พอนายกยิ่งลักษณ์หลุดจากตำแหน่งเกมก็ไม่จบ เพราะมีคนอยากจะเป็นนายกโดยไม่ให้ประชาชนเลือก ตุลาการภิวัตน์ก็ทำให้สุดกำลังแล้ว แต่ขณะนั้นไม่มีรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญตั้งนายกรัฐมนตรีได้ วงเล็บแต่เรื่องนี้อาจมีการร่างใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วงเล็บปิด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปลดนายกสมัครสุนทรเวชและนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์แต่จะหานายกใหม่ต้องไปตั้งในค่ายทหารไม่เกี่ยวกับศาล งานนี้ทหารไม่หนุนทุกชื่อที่เป็นข่าว ถ้าคอยต่อไปนายกจะต้องชื่อแห้ว ในที่สุดก็ต้องรัฐประหารเหมือนเดิม ถึงตอนนี้แต่อยู่ก็รู้ว่าตาอินกับตานาหมดแรงแล้ว กำลังที่สนับสนุนกปปสที่ออกมาร่วมเป็นแสนเหลือเป็นหลักพัน ส่วนใหญ่เอาใจช่วยอยู่บ้าน ส่วนคนเสื้อแดงจะทำอะไรก็ชี้ขาดที่แกนนำ ม็อบกปปสอยู่ที่ถนนราชดำเนิน ม็อบเสื้อแดงอยู่ที่ถนนอักษะ ไกลกันคนละฝั่งแม่น้ำ การเผชิญหน้าคือการท้าทายและถกเถียงผ่านสื่อ แต่ช่วง เก้าถึงสิบหก พฤษภาคมก็ยังมีคนเจ็บและตาย กลางดึกวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกประกาศกฎอัยการศึก สั่งยุบสอรสซึ่งตั้งโดยรัฐบาลรักษาการ และตั้งกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย สั่งให้กำลังพลตำรวจ กองทัพเรือ กองทัพอากาศและกระทรวงกลาโหมอยู่ในบังคับของกอรส เจ้าหน้าที่ยึดทำเนียบรัฐบาลคืนจากผู้ประท้วงกปปส และยังยึดสถานีโทรทัศน์ทุกแห่งในกรุงเทพมหานครและบางส่วนของประเทศ ก่อนปิดบางสถานี รวมทั้งสถานีของกปปสและนปช วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองยังชุมนุมต่อไป ในช่วงบ่ายวันนั้นมีประกาศกอรสฉบับที่ หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเรียกตัวแทนจากเจ็ดฝ่ายเข้าร่วมประชุมที่สโมสรกองทัพบก โดยการประชุมเป็นไปอย่างเคร่งเครียดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ไม่มีข้อตกลงใดๆ จึงมาประชุมกันใหม่ในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาเพื่อหาทางออกของประเทศร่วมกัน ยี่สิบสอง พฤษภาคมตอนเย็นพลเอกประยุทธ์ปราณ ประยุทธ์ จันทร์โอชาประกาศยึดอำนาจ และมีการจัดตั้งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ซึ่งเป็นคณะผู้ยึดอำนาจการปกครองขึ้น หลังรัฐประหารเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ประท้วงกปปสแสดงความยินดีต่อการรัฐประหารในครั้งนี้ และรอท่าของแกนนำแต่ระหว่างที่รอนั้นก็มีประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมถอนตัวออกจากสถานที่ดังกล่าว จนในที่สุดทั้งกลุ่มนปชและกลุ่มกปปสก็ถอนตัวออกจากพื้นที่ตามคำสั่ง การประกาศกฎอัยการศึกแล้วค่อยทำการรัฐประหารทีหลัง นับเป็นยุทธวิธีขั้นสุดยอดไม่รู้ความคิดใคร ทำให้การเคลื่อนกำลังเข้าควบคุมทุกจุดถูกต้องตามกฎหมาย หลังจากประเมินสถานการณ์เช็คกำลังตรวจสอบเสบียงเรียบร้อย จึงเดินหน้าต่อ การเชิญทุกฝ่ายมาประชุมก็สร้างความชอบธรรมได้พอควร เพราะเมื่อคุยกันไม่จบก็ต้องตัดสินใจ วงเล็บการเจรจาแบบนี้ในความเป็นจริงต้องจัดเป็นสิบครั้งวงเล็บปิด สรุปว่ากว่าจะล้มนายกยิ่งลักษณ์และดันพรรคเพื่อไทยให้หลุดจากอำนาจรัฐต้องใช้เวลาถึงสองปีกว่า ใช้ม็อบสารพัดกลุ่ม องค์กรอิสระและศาลถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ดูเหมือนว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังคงนิยมชมชอบเหมือนเดิม วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โปรดเกล้าแต่งตั้งให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาขึ้นเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการแต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติชุดแรก วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการแต่งตั้งสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ อยากจะถอดถอนแต่ เวลาผ่านไปแปดเดือนหลังรัฐประหาร ผู้คนเห็นว่าคสช.มาสกัดความขัดแย้งของสีและความนิยมทางการเมือง แม้ยังไม่มีผลงานเด่นชัด แต่ก็ยอมรับให้ปกครองต่อไป แต่จะยอมรับได้นานแค่ไหน พรรคประชาธิปัตย์หลังจากมีกปปส.แล้วจะยังได้รับความนิยมจากคนกลางๆหรือไม่ เวลาแปดเดือนอดีตนายกยิ่งลักษณ์ยังเป็นที่รักของคนที่เคยชอบถ้าปล่อยให้ลงเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญใหม่จะหาคนแข่งได้ยาก เรื่องเลือกนายกโดยตรงปิดประตูได้เลยเลือกแบบปรับปรุงสูตรเยอรมนี บวกกับการเพิ่มวุฒิสมาชิกก็ยังไม่ประกันชัยชนะ วงเล็บความจริงยิ่งลักษณ์อาจไม่อยากมาลงเลือกตั้งเป็นนักพัฒนาประชาธิปไตยอีกแล้วแต่คนเดากันไปเองวงเล็บปิด ปัญหาอยู่ที่ประชาชนมีภาพประทับใจและเชื่อมั่นว่าคนนี้ดีต่อพวกเขาช่วยพวกเขา ไม่เชื่อเรื่องส่อว่าจะมีการทุจริต นี่เป็นปัญหาที่ไม่มีทางแก้ไขได้ เหลือทางเดียว คืออย่าให้ผู้หญิงที่ไม่รู้เรื่องการเมืองคนนี้มาลงเลือกตั้งต้องตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต เกมถอดถอนครั้งนี้คือการพายเรือข้ามฟาก แต่ตอนนี้เรือทุกลำล้วนเป็นเรือของแปะ แต่คนพายเรือมีทั้งที่เชื่อฟังและดื้อรั้น ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับการเดินเกมว่าแปะจะออกแรงขนาดไหน ผลจากเกมนี้จะมีทั้งสองด้าน เพราะความอดทนของคนจะมีจำกัด การตอบโต้ก็จะมีตามมา ผู้ที่อยากยกมือตัดสิทธิ์คนอื่นและไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบที่ตามมาจะกลับไปบ้านนอนยิ้มอย่างสะใจ บางคนถือว่างานนี้นัดเดียวยิงถูกหัวนกสองตัว แต่รัฐบาลจะต้องรับแรงโต้กลับ ทั้งที่มา ทางการเมืองโดยตรงและผสมมากับปัญหาทางเศรษฐกิจ